เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวม
ให้เริ่มเลยไม่ต้องรอ บอกให้เริ่มเลยไง สวัสดีนะ ขอโทษทีนะ พอดีติดอีกงานหนึ่งงานคนพิการวิ่ง พอดีเลยว่าฝนตกเลยมาสายขอโทษทีจ้ะ สนุกไหม โอเคขอบคุณมากนะ
เอาเลยผมลุย
ไม่ได้
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมฮะคุณผู้ชมฮะกับวันนี้
ผมหนึ่งเจ้าของงาน สวัสดีครับท่านประธาน โทษทีงาน
กทมให้คำมั่นสัญญาฮะคุณผู้ชมว่าเราจะไม่เทรวมแอนไฮแซนดี้
สวัสดีครับ
มาได้ไงเนี่ย Who invite you?
Who invite me? You.
โอเค
You invited me.
เริ่มทำงานขอบคุณมากเลย
มาแพ็กกับ
It is a live?
Yes.
Okay, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแซนดี้
I'm fine, yes.
Yeah.
ดีเป็นไง
Oh, she film. Is it Miss Universe?
Yes.
ไปติดงานวิ่ง
เอาละฮะเราอยู่กับ Miss Universe ด้วยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็อยู่กับอาจารย์ชัชชาติแล้วก็อยู่กับ
ออกไลฟ์นิดนึง
อันนี้ต้องล้างไหมจ๊ะ คนทิ้งไม่ต้องล้าง ฝาต้องแยก
คุณชัชชาติมากับทีม
ฝาแยกหลอดแยกฝาขวดแยกไหม อันนี้คืออะไร
โครงการให้
ทิชชู่ไม่ได้ มุดทิชชู่เช็ดปาก ทิชชู่อยู่ไหน ได้ใจทิชชู่หลอดกาแฟอยู่ไหน อันนี้อะไรนะ รีไซเคิลโฟมได้ไหม ช้อนพลาสติก ช้อนพลาสติกเพื่อน กระดาษ ห่ออาหาร ที่เปิดยังขาดพิซซ่าอย่างเงี้ยได้ไหม ถ้าเปื้อน แบบนี้เลย อันนี้ดูตัวจริงไหม ถ้าเปื้อนลงนี้ กระดาษเปื้อนลงนี่ กระดาษห่อแฮมเบอร์เกอร์ ลงนี่อ๋อนี่ต้องสะอาดต้องล้างก่อน อ๋อ ลงแยกกี่ถังเนี่ยสามถัง แล้วก็อาหารเศษอาหารตรงไหนอันนี้ นี่มาทำอะไร เอาไปเลี้ยงหมูได้ไหม
ได้ค่ะได้ ก็ไปเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าถ้าสัตว์เลี้ยงสัตว์ก็ต้องแบบแยกที่แบบค่อนข้างแบบไม่มีการไว้ที่ฟัน
แล้วถ้าเกิดอยู่บ้านอ่ะใส่ถุงดำ
เราก็แยกใส่ถุงต่างหากก็คือจะเป็นถุงอะไรที่เราสะดวกก็ได้ แต่ว่าขอให้แยกรวม
ถุงอะไรก็ได้ถุงพลาสติกก็ได้
ได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรามีถุงต่างหากหรือว่ามีโครงการมีการแจกถุงให้อะไรเงี้ยค่ะเราก็แยก
เอ๊ะมันถุงอะไรก็ได้จะ รือต้องถุง compost ไม่ต้อง compost ก็ได้คือเขาตัดแล้วก็ โอเค ทำได้จริงไหมเนี่ย ที่อยู่ที่ไหนจ้าสำนักอะไร โอเคสู้ไหม โอเคเต็มที่นะชนมือหน่อยดิ เต็มที่นะโอเค ทางคนเนี้ยใช่ไหม โอเค โอเคไป ขอบคุณนะครับสวัสดีครับโอ้พี่สวัสดีครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะไม่เทรวมไม่เทรวมฮะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากนะ
ท่านประหลัดวิจารณ์
อ๋อท่านสวัสดีครับท่าน โทษทีวันนี้ติดงานวิ่งคนพิการ
เมื่อเช้ามันฝนตก
มันก็เลยดีเลย์ไปชั่วโมงหนึ่ง
เราต้องเอาจริงค่ะ
เอาจริงนะครับ
เพราะว่าโลกเราไม่มีเวลารอแล้ว
ใช่
วันนี้โลกเรารอไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนทุกทีมนะคะพี่แอล
โอ้สวัสดีครับ สบายดีแล้วโอเคขอบคุณครับ
นี่พี่วุฒิค่ะ Asset Wise ที่ทำโครงการกรีนทั้งหมด
สวัสดี ครับ อ๋อโอเคครับ
ในการแยกขยะค่ะแล้วก็พี่ดำค่ะ
เต็มที่ครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับร่วมมือร่วมใจกัน
มาช่วยกันค่ะ
โอเค ผมชอบนิดหน่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะไปเลยไป
อ๋อได้ครับได้ครับ
นี่น้องท็อปจะปิดครับ
เอาละครับคุณผู้ชม ก็จากคำที่ว่าฮะ
ชอบอยู่ไหนมา อันนี้
น้องแสนดีน้องแสนดี
อันนี้
น้องแสนดีน่ารักมาก
โอ้ย ครับพี่ ได้ครับถือหน่อย Just take a picture โอเค
กับคำที่ว่ากทมฮะแยกขยะไปแล้วทำไมสุดท้ายก็เทรวมแต่วันนี้ให้คำมั่นสัญญาฮะว่า
เอาเลยครับ
กทมจะเป็นการแยกขยะนะครับก็เราจะไม่เทรวมกันแล้วเราจะแบ่งแยกอาหารนะฮะ ซึ่ง หลักๆคือเศษอาหารเนี่ยจะต้องถูกแยกออกมาเพื่อนำไปสร้างประโยชน์มากกว่าขวดต่างๆฮะซึ่งปัจจุบันก็มีการแยกขวดแยกอะไรเป็นที่เรียบร้อย นะฮะแต่วันนี้เราจะแยกเศษอาหาร วัสดุรีไซเคิลและขยะอื่นให้ชัดเจนฮะเพื่อที่จะ นำไปต่อยอดสร้างประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่านี้ฮะ ก็ไว้วางใจกทมฮะ ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวม
โอเคยืดค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขออีกภาพหนึ่งค่ะ
อีกครั้งนะคะอีกครั้งนะคะ
เนี่ยเราลงน้ำเจเมื่อไหร่
พี่ดำพี่ดำเข้ามาเลยค่ะพี่ดำไปเลยท่านประหลัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกท่าน3 2 1ย่อค่ะไม่เทรวมค่ะ5 4 3 2 1ยืดค่ะ
นี่สควอตเลยเนี่ย ออกกำลังกายเลย มีเทคนิค ไม่มีเทคนิคสาธารณสุขของคนพิการนะ ดี เหนื่อยไหมเนี่ย งานทุกวันเลยดีใช่ไหม
อืม
โอ้โห อ๋อ เร็วไปหน่อย โอ้สวัสดีครับ โอ้
ตอน
ครับ โอ้ครับครับอันนี้ของเราทำด้วยเหรอฮีโร่ใช่ครับตอนนี้มี ถังขยะที่เราแบบว่า เฮ้ยเจ้าของบริษัทเหรอเนี่ย
เพื่อนกัน
อ๋อ
ไปเป็น
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ให้กับกรุงเทพมหานครแล้วก็จะร่วมมือกันเช่นนี้ตลอดไปต้องกราบขอบพระคุณค่ะบริษัททีไทยชนะเพื่อจำกัดค่ะ
เดี๋ยวหลังก็ฝากนี่ คิดไอ้ถังให้คนกวาดถนนลากไปด้วยแล้วก็กวาดใส่ครับเพราะปัจจุบันกวาดถนนไม่มีที่ลากกวาดใส่ไอ้ต้องดีไซน์ให้เล็กหน่อยแล้วก็ ลากได้ แล้วก็มี ถุงสำหรับใส่มูลสุนัข จะเปิดมีใช่ไหมที่คอมโพสได้เลย โอเคแล้วผมถุงใส่มูลสุนัขอ่ะ แล้วเดี๋ยวให้ดีไซน์ถังสำหรับคนกวาดขยะ
นะครับนี่คือทางภาคเอกชนนะครับที่ร่วมกับทางกรุงเทพมหานครช่วยสนับสนุนในเรื่องของถุงขยะ
ลากง่ายๆ แล้วก็กวาดใส่กวาดใส่จะได้ไม่ใช้ถุงมาก ครับ ได้ให้ง่ายๆอ่ะ
แยกขยะสีต่างๆและสีเขียวและสีดำนะครับ
เดี๋ยวเราคุยกันรายละเอียด โอเคครับ โอ้โห
200 ขยะแยกขยะตั้งแต่วันนี้นะคะท่านที่แยกขยะเศษอาหารเราควรจะใส่ถุง
ดีครับ อันนี้ขยะเปียก ใช่เพราะว่าไม่งั้นอันไหนดำอันไหนเปียกไม่รู้
สีเขียวนะครับสีเขียวเพื่อให้รับทราบว่า
สีเขียวนะคะ
ให้น้องช่วยถือหน่อย
นี่คือขยะเศษอาหารนะครับ
มิสยูนิเวิร์สมา
ส่วนขยะ
ถุงไหนก็ได้ค่ะ
ทางนี้ก็ได้จ้ะมา
ถุงอะไรก็ได้นะครับมีถุงอะไร
ถุงสีเขียว
เดี๋ยวมาเลย
ก็ได้นะคะให้กับเจ้าหน้าที่ประจำรถเก็บของคุณสายลมรถเก็บขยะของเราเนี่ยก็จะมีช่องแยกทิ้งใน3เขตนำร่องนะคะคือปทุมวันพญาไทแล้วก็เขตหนองเข็มนะคะ
โอเค ขอบคุณนะครับฮีโร่ ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนครับ
นะครับนี่คือ
บูธถัดมาก็จะเป็นบูธของสำนักสิ่งแวดล้อมนะคะ
และฮีโร่ สำนักสิ่งแวดล้อมเรา มีวิธีหมักขยะอินทรีย์ขยะชีวภาพต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะใช้ประโยชน์จากขยะเศษอาหารเศษใบไม้ต่างๆนะคะมาหมักเป็นปุ๋ยเป็นน้ำขยะหอมที่สำคัญวันนี้ 200ท่านที่มาร่วมกิจกรรมของเรานะคะก็จะได้รับของที่ระลึกค่ะเป็นน้ำขยะหอมนะคะ
มาติดตามเนี่ย ไปแจกได้ ขอบคุณนะครับทุกคน ที่ไหนเนี่ย ที่น้ำแอปเปิ้ลเหรอ
นำกลับไปใช้ที่บ้านด้วยสำหรับท่านที่อยากนำกลับไปทำที่บ้านเราก็มีวิธีทำให้รวมถึงวิธีใช้ประโยชน์จากน้ำขยะหอมนะคะติดอยู่ข้างถุงด้วยเรียกว่าครบวงจรช่วยกันตั้งแต่ต้นทางแยกขยะใช้ประโยชน์จากขยะสูงสุดนะคะหรือว่าถ้าจะนำขยะเศษอาหารมาทิ้งกับกรุงเทพมหานครก็ขอให้มั่นใจว่ากรุงเทพมหานครไม่เทรวมค่ะ
อ๋อ
ครับเรียกว่าได้ว่าทำได้หลายวิธีเลยนะครับขยะเศษอาหารนะครับนำไปทำน้ำยาล้างจานนำไปทำน้ำยาซักผ้านำไปทำสบู่นำไปทำสิ่งต่างๆมากมายใช้ประโยชน์ในบ้านได้มากมายเลยเราก็จะไม่ทิ้งขยะออกมาสู่ครัวเรือนด้วยนะครับ
ไม่ได้เหมือนโถน้ำเก๊กฮวยเลย อันตราย น้ำเชื้อ เคยทำไหมที่บ้าน
ค่ะและท่านบอกว่าสนใจมากๆเพราะว่าที่บ้านเนี่ยแต่ละวันก็มีขยะเศษอาหาร
หอมดีไหม
มีวิธีทำยังไงนะเราจะได้เพิ่มประโยชน์ไม่ต้องทิ้งเศษอาหารให้กลายเป็นขยะก็สามารถที่จะมาทำเป็น
หอมดี กลิ่นแบบสับปะรดไง ทุกอย่าง แล้วไปรับได้ที่ไหน
ปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยอินทรีย์เศษใบไม้ต่างๆที่บ้านของท่านก็นำมาทำได้เช่นเดียวกัน
คุณจ้า น้ำขยะหอม
นะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นสิ่งที่กรุงเทพมหานครได้ส่งเสริมอย่างต่อเนื่องในการบริหารจัดการอย่างยั่งยืนนะคะมีส่วนร่วมด้วยกันทุกคนเปลี่ยนความคาดหวังให้เป็นความร่วมมือเพื่อกรุงเทพของเราสิ่งแวดล้อมที่ดีก้าวหน้าก้าวดีเพื่อกรุงเทพของเราค่ะ
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมครับคุณผู้ชมเป็นแคมเปญ ใหม่จากกรุงเทพมหานครนะฮะกับการแยกขยะ
ครับซึ่งวันนี้ก็สามารถมารับได้ฟรีเลยนะครับพร้อมด้วยวิธีทำด้วยนะครับเรียกว่าได้ความรู้ด้วยนำกลับไปทำที่บ้านได้เลยนะครับแล้วก็รับ
ใน ขั้นตอนการเก็บขยะนะครับ ก็เราจะไม่เทรวมแล้วนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมแยกมาเราก็จะแยกต่อ
สิ่งของนะครับรับคือ สิ่งที่เราไปทำน้ำหมักต่างๆนะครับน้ำยาล้างจานต่างๆนำไปทำที่บ้านได้เลยนะครับแล้วก็ได้รู้วิธีด้วยวันนี้
นะฮะเพื่อ สร้างมูลค่าให้กับขยะ แล้วก็การรีไซเคิลในต่อไปครับ
ค่ะวันนี้นะคะท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครของเรานะคะก็ได้ร่วมในกิ ดีๆแบบนี้เพื่อส่งต่อนะคะก็ส่งมอบความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะคะวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านปลัดกรุงเทพมหานครท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครของเรานะคะท่านเฉลิมพลโชตินุชิตท่านผู้บริหารสำนักสิ่งแวดล้อมเครือข่ายอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆก็อยู่กับเราตรงนี้ด้วยนะคะ
โอม ใช้ได้ไหมอย่างนี้ เออหอมดีเว้ย เหมือนน้ำหมักทั้งนั้นเลย
นี่
เพื่อที่จะร่วมรณรงค์อย่าลืมนะคะทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมของเราให้โพสต์ภาพผ่านทางช่องทางสื่อ
แล้วนี้เรามาร่วมกับ พี่ๆ Miss Universe นะฮะคุณผู้ชม
โอ้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
ออนไลน์ต่างๆอย่าลืมติดแฮชแท็กไม่เทรวมค่ะ
ไหวเหรอ
ครับ และนี่นะครับอีกหนึ่งบูธของกรุงเทพมหานครที่เราภาคภูมิใจครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยท่านรอง
ขยะต่างๆนะครับที่เราคัดแยกไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติกต่างๆเรานำมารีไซเคิลนำไปทำชุดให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดของกรุงเทพมหานครได้ปลอดภัยด้วยกับชุดสะท้อนแสงซึ่งหนึ่งชุดก็ใช้ขวดพลาสติก 42ขวดนะครับนำมาผลิตเป็นชุดให้กับที่ฝ่ายรักษาความสะอาดสร้างความปลอดภัยใน
อันนี้เป็นการแยกขยะอย่างละเอียดครับคือเรารีไซเคิลให้มากที่สุดนะครับ ก็คืออย่างแก้วกระดาษโลหะพลาสติกเนี่ยขายได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราทำประเภทที่ขายไม่ได้อย่างเช่น ขยะกำพร้าหรือทำเชื้อเพลิงได้นะครับก็จะแยก ขยะที่สะอาดเพื่อที่จะไปทำเชื้อเพลิงในโรงปูนซีเมนต์หรือโรงไฟฟ้าได้ครับท่าน แล้วพลาสติกยืดพวกนี้ครับเราก็ไปทำของใหม่ได้
อันนี้ทำที่ไหนเนี่ย
การปฏิบัติหน้าที่ในยามค่ำคืนด้วยนะครับ
ทำที่สำนักสิ่งแวดล้อมกทมครับ
แต่จะขยายผลได้ไงโรงเรียนได้ไหม
ใช่ค่ะ ก็นำร่องนะคะที่เขตดินแดง
ทำได้ครับ
ผมว่าพวกกทมทำได้ถ้าละเอียดอย่างเงี้ย
แล้วก็จะขยายนะคะที่นี้นะคะที่ทำจากขวดน้ำพลาสติก 1 ชุด
ทำได้ครับโรงเรียนได้ หน่วยงานกทมทุกแห่งทำได้หมดนะครับท่านครับ
42 ขวด 1ชุดใช้
ขยะกำพร้าขยะกำพร้า
42 ขวดน้ำนะคะเพื่อที่จะให้พี่ๆพนักงานของเรานะคะไม่ว่าจะพี่ๆ
เวลาทุกวันผู้บริหารจะมาตรวจได้ครับท่าน
ไอเนี้ยต้องถอดฝาออกป่ะ
พนักงานกวาดก็ดีพี่ๆปฏิบัติงานสามารถสวมเพราะว่า
ฝาออกก็เป็นพลาสติกพลาสติกก็จะมาทิ้งสู่
ฝาต้องออกป่ะ
ของ
พลาสติกตรงนี้ได้ครับ
นะคะช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยค่ะ
ฝาอยู่นี่นะ
พี่ๆก็ปฏิบัติหน้าที่กันตั้งแต่ตี
นี่ต้องสอนต้อง
ครับครับ
4ตี 5นะครับยัง
โอเค
อันนี้คือเลเวล
มี พื้นที่เลยพี่ๆก็ปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะนะ
อันนี้จะแยก
การ
เขา
ขยะ
สร้างความปลอดภัยให้กับพี่ๆเป็นสิ่ง
บอกแยก17 อย่างเลยอย่าง
อันนี้โครงการที่ว่า
สำคัญแต่ที่สำคัญกว่านั้นเรายังนำขยะนะครับมาขวดพลาสติกเนี่ยมารีไซเคิลสร้างชุดให้พี่เขาแล้วก็นำขยะมาไม่สร้างมลพิษให้กับเมืองด้วยนะครับ
อันเนี้ย นี่คือขวดเพชร มีสักตัวไหมเนี่ย
ใช่ค่ะที่สำคัญพื้นที่ของเราทั้ง
ไซส์ XL มีไหม
คุณผู้ชมมาแล้วนี่ก็คือ
เขต เองนะคะ
นี่นะ
การแยกขยะฮะ
เรียกได้ว่าน้ำส่วนหนึ่งนะคะก็เรียกได้ว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยพี่ๆของเราเข้มแข็งอยู่แล้วพอมีเครื่องมืออุปกรณ์มีชุดสะท้อนแสงก็จะช่วย
โอเคสวยดีครับ
XL มีไหมบาส XL
ในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดและก็ความปลอดภัย
ขอบคุณมากนะ โอ้อย่างพี่นะ
การประหลัดเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับเรียกว่านี่คือประโยชน์ของ
โอ้สุดยอดเลย มีขยะกำพร้าด้วยนะ
ครับท่านครับ
เนี่ยขยะกำพร้าเนี่ย
นะคะเป็นบูธของบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดค่ะ
โอ้ขยะกำพร้าก็คือต้องหาผู้ปกครองใช่ไหมฮะ
เนี่ย เอาเลย <laughs> ใช่เลย
ครับ คือไม่มีใครรับซื้อแล้วเราก็ไปแยกให้สะอาดเพื่อไปทำเชื้อเพลิงได้ครับ
ไม่มีใครรับซื้อเลย เนี่ยต้องมีขยะกำพร้า
อ๋อก็เลยเรียกว่าขยะกำพร้า
มันแทนถ่านหินในโรงปูนซีเมนต์ได้เลยครับผม
อืม โอ้
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
อะไรนะครับ
เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่เพิ่งเคยได้ยินเลยฮะ
อ๋อแต่จริงๆภาษาอังกฤษมันมี RDF อยู่แล้วแล้วก็เรียก RDF PDF แต่เขามาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยว่าขยะกำพร้า
อ๋อ
ไม่มีใครสนใจ
โอ้ยถูกเมินนะฮะคุณผู้ชมก็เลยเรียกว่าขยะกำพร้าซึ่งก็สามารถเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงได้ต่อ นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปที่บูธต่อไปกัน
ตรงนี้นะคะบ้านผู้ประกอบการนะคะ
อ๋อนี่ชุดรีไซเคิล
อันนี้ตัวนี้จาก
อ๋อชุดที่มาจากพลาสติกนะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะในส่วนนี้ค่ะเราเชื่อว่าความ
จับหน่อยจับหน่อย โอ้
แยกขยะเศษอาหาร
42 ขวดได้เสื้อ1ตัวนะฮะคุณผู้ชม
ด้วยความ
เดี๋ยวเราไปต่อครับคุณผู้ชมฮะ
ส่วนค่ะ
ครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของถังขยะนะจากสีต่างๆก็ทำเป็นนะครับสีให้เหมาะสมศูนย์การค้าด้วยให้สวยงามเหมาะสมกับความทันสมัยแต่การคัดแยกประเภทขยะยังคงเดิมสำหรับสยามพิวัตรนะครับเพื่อจะคัดแยกขยะจากศูนย์อาหารจากศูนย์การค้าซึ่งมีอาหารมีเศษขยะต่างๆมากมายเลยแล้วก็เป็นการคัดแยกจากศูนย์การค้านะครับเพื่อจะเริ่มคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางโดยผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งก็แยกขยะให้กับทางศูนย์การค้าด้วย
ขอโทษนะจ๊ะ ขอโทษจ้ะ โอ้ยโทษค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ท่านผู้บริหารของบริษัทสยามพิวัฒน์นะคะคุณนราธิปรัตตประดิษฐ์ประธานบริหารสายงานปฏิบัติการบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนะคะก็ให้เกียรติมาร่วมในงานด้วยแล้วก็ส่งต่อโครงการดีๆแบบนี้นะคะให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่กรุงเทพผู้มาใช้บริการของศูนย์การค้าก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งและก็ต่อยอดความสำเร็จในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางค่ะ
เอาแล้วคุณผู้ชมฮะมีการปรบมือขึ้นฮะ เอาละฮะก็ ไม่เทรวมไม่เทรวมนะฮะก็ เป็นหนึ่งในโครงการที่
ก็ต้องขอขอบคุณความร่วมมือจากภาคเอกชนด้วยนะครับเพราะกรุงเทพมหานครจะ
นำร่องนะฮะเรื่องของการแยกคัดแยกขยะนะฮะ
ทำโครงการต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้เราต้องได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนอย่างยิ่งครับและเพื่อจะทำให้สิ่งแวดล้อมของกรุงเทพมหานครดีขึ้นก็ขอกราบขอบพระคุณทางผู้บริหารของสยามพิวัฒน์ครับ
ซึ่งในขณะนี้กทม. ให้คำมั่นฮะให้ประชาชนเชื่อใจนะครับว่า คุณแยกมาเราจะไม่เทรวมแล้วนะฮะคุณผู้ชม ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมนะจ๊ะ
บูธต่อไปนะครับเป็น บูธครับ
เอาละฮะแล้วเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับคุณผู้ชมฮะกับ
ที่มีแอปพลิเคชัน Recycle Market นะครับให้ทุกท่านได้ใช้แอปพลิเคชันในการแยกขยะ
กิจกรรมที่เปิดตัว คำมั่นสัญญาจากกรุงเทพมหานครว่าเราจะ
ใช่ค่ะแล้วขยะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเงินเป็นทองเนาะตอนนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไร
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมนะฮะใช่ไหมครับพี่เทศกิจฮะ
ใช่ครับใช่
นะคะในส่วนของการลดต้นทุนเกี่ยวกับการกำจัดขยะนั่นก็คือการ
เห็นไหมพี่เทศกิจยังรับทันนะฮะ ไม่เทรวมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เพิ่มคุณค่านะคะในการบริหารจัดการขยะให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้ประโยชน์ในการรีไซเคิล
แล้วนี่คือพี่เทศกิจ จากปทุมวันนะครับคุณผู้ชม ว่าช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะพี่เทศกิจปทุมวัน
นะคะในการใช้ประโยชน์หรือว่า reuse ต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะต่อยอดความสำเร็จในการคัดแยกขยะให้เกิดผลสำเร็จมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับเรียกว่าขยะเป็นทองที่ครับมูลค่าหมุนเวียนกว่า
แสนดีหายไปไหนแล้วเดี๋ยวเดินตามหาแสนดีกันฮะ
300,000 ล้านเลยไม่น่าเชื่อเลยสำหรับการคัดแยกขยะนะครับก็เราสามารถแยกได้ที่ต้นทางเลยลดขั้นตอนในการแยกขยะได้จากการคัด
แสนดีหายไปไหนแล้ว เผื่อคุณผู้ชมคิดถึงพี่กี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
สวัสดี
แยกเศษอาหาร
โอ
ครับ
จากบ้านเรือนนะครับของเรา
เคมีตังค์มาเท่าไหร่ฮะ
วันนี้อะฮะ
ในวันนี้กับโครงการไม่เทรวม
100 เดียวครับ
อุ้ย มี100
ครั้งแรกในชีวิตเลยฮะ
โอ้โหเยอะกว่าผมอีก
มีค่าอยากทิ้ง
ครับ
โอ้โห
รีไซเคิลก็ได้นะคะหลายค่รั้งประกันขยะนี่แหละครับผลงาน
ใช
DIY นะคะสร้างสรรค์เข้าไปอีกโดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยคิด create สิ่งต่างๆมากมายก็เป็นประโยชน์กับเมืองด้วย
ครับ
นะคะสร้างสรรค์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาก็สร้างประโยชน์แล้วก็คุณค่าให้กับขยะได้มากขึ้นด้วยค่ะ
นำมาหมุนเวียนใช้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อเป็นการลดขยะให้กับเมืองด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะกทม.
เรามีแอปพลิเคชันนะครับที่จะช่วยเหลือ
ให้คำมั่นสัญญาแล้วคุณผู้ชมร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับการแยกขยะได้หรือไม่ฮะคุณผู้ชม
พี่ๆน้องๆประชาชนในการคัดแยกขยะก็คือ
ร่วมด้วยช่วยกันแยกขยะนะคะ
Recycle Market นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนต้องมี
ซึ่ง จะแยกโดยการใช้สีถุงที่แตกต่างกันไปเพื่อความแตกต่างของขยะ
นอกจากนี้นะคะที่สำคัญนะคะวันนี้เรามีหน่วยงานที่สำคัญอีกหนึ่งหน่วยงานที่มาร่วมในกิจกรรมของเรานะคะก็คือท่านนายกเทศบาลรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะคะก็ได้มาที่มาร่วมงานในส่วนของการบริหารจัดการขยะด้วยนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะนำแนวทางนี้ไปปรับใช้นะคะกับเทศบาลนครรังสิตด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกันแล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันมาตลอด
ก็เป็นไปได้ฮะ ซึ่งแล้วแต่ความสะดวกนะครับแต่เพียงเราแยกขยะ ก็ ช่วย ช่วยลดโลกร้อนได้นะคุณผู้ชมฮะ
เต้นบีบอยก่อนรับ
นะคะเรียกว่าอยู่ใกล้ชิดติดกันนะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ
ดีดี
ขอบคุณที่ไม่เทรวมนะคะพอพี่น้องประชาชนแยกขยะมาส่งให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ดีใจเต้นบีบอยโชว์เลยนะคะแล้วก็บอกว่าขอให้มั่นใจแยกขยะมาแล้วเราไม่เทรวมอย่างแน่นอน
คนชอบ จริงป่ะเนี่ย
เรียกว่าพี่ๆฝ่ายรักษานะครับเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครก็ดีใจด้วยที่ทางพี่น้องประชาชนเนี่ยคัดแยกขยะให้กับทางกรุงเทพมหานครเพราะว่าพี่ๆเขาไม่ต้องมาเสียเวลานะครับที่จะต้องมาผจญกับขยะที่เป็นเศษอาหารนะครับ
ใช่ค่ะ
คนงานไม่เทรวม
แต่เดี๋ยวเขาอยากจะทำทุกเขตแล้วทำไงฮะ
และส่วน ต่างๆ
ทำทุกเขตเลยครับ
นะคะอนุ
เอาทุกเขตเลย
ท่านนายกนะคะเทศบาลรังสิตจังหวัดปทุมธานีที่มาร่วมศึกษาดูงานนะคะในเรื่องของการจัดการขยะนะคะเพื่อที่จะนำไปเป็นแนวทางในการปรับใช้กับ นคร เทศบาลรังสิตจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะ
อ๋อใครนะ
เอาละตอนนี้
สวัสดีครับผมน้องนายก
น้องๆ
อ๋อนี่ลูกชายพี่แจ๊สใช่ไหมอ๋อสบายดีนะ
Miss Universe Thailand
ตกลงแยกยัง แยกขยะยัง โอเคร่วมมือกันมาจับมือกัน
นี่นะคะท่านนายกเทศบาลรังสิตนะคะจังหวัดปทุมธานีท่านก็ได้มาร่วมในงานด้วยเพื่อที่จะนำแนวทางที่เป็นประโยชน์นี้แหละค่ะไปปรับใช้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่รังสิตปทุมธานีด้วยนะคะ
ครับ จ้า เรียกว่าเริ่มโครงการปุ๊บก็ขยายผลนะครับไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยขยายผลไปสู่จังหวัดข้างเคียงแล้วด้วยนะครับนี่คือสิ่งดีๆที่เราจะเริ่มต้นในการคัดแยกขยะเศษอาหารในวันนี้ครับ
น้ำท่วมไหมเนี่ย น้ำมากรุงเทพ
ก็เป็นต้นแบบนะคะให้กับหลายๆหน่วยงานนะคะในการดำเนินการนะคะทั้งหมดทั้งมวลค่ะการจัดการขยะนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
เอาละฮะเรา เดินไปหาแสนดีแล้วดูบรรยากาศโดยรอบกันดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะ อยากได้ยินเสียงแสนดีเรียกแอดมินมูใช่ไหมฮะ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าก็จะได้เยี่ยมชมนะคะในส่วนของบูธต่างๆภายในศูนย์อาหาร
บ๊ายบาย
จ้ะ
สวนลุมพินีแห่งนี้ซึ่งต้องบอกว่าทุกร้านค้าที่ศูนย์อาหารแห่งนี้นะคะเขาก็จะมีถังขยะสีเขียว
แอดมินมูเจ็บไหม
ครับ
นะคะที่ไว้แยกขยะเศษอาหารเมื่อผู้มาใช้บริการรับประทานอาหารหรือเศษอาหารแล้วเนี่ยก็สามารถนำขยะของท่านมาทิ้งที่ถังได้เจ้าหน้าที่ของเราจัดเตรียมแล้วก็จะนำไปทิ้ง
โอ้ อยู่ๆก็แวะร้านเป็ดเฉยเลยนะฮะ เป็ดย่างตัวละเท่าไหร่ไม่รู้แต่เริ่มหิวแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
ที่รถนะคะที่มีการแยกประเภทขยะทั่วไปออกจากขยะเศษอาหารอย่างชัดเจนค่ะ
อ้าว เช็คอินหน่อยฮะเดอะสแตนดาร์ดของเรา
ครับเรียกว่าทุกร้านเนี่ยเมื่อกี้สอบถามมา รับปากว่าจะร่วมมือกับกรุงเทพมหานครแน่นอนในการคัดแยกขยะอย่างนี้หน้าร้านนี่
และนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะสำหรับกิจกรรมเทรวมเท
กระเพาะปลาน้ำแดงนี่มีถุงสีเขียวเลยนะพี่ดาว
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวม
โอ้โห
มีถุงสีเขียวเตรียม
คุณ
แง่
คัดแยก
พี่เจ้าของร้านนะ
บายบายให้กับ
แล้ว
คะ
กล้องนะฮะ
โอ้มีการแยกขยะ
อย่าลืมฮะไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมฮะ
อ๋อเนี่ยค่ะมาแล้วค่ะอันนี้จะเป็นถังนะคะถังสีเขียวที่จะไว้
ก็กทมให้คำมั่นสัญญาฮะถ้าคุณแยกขยะมาเราจะไม่เทรวมนะครับ
แยกขยะเศษอาหารซึ่งแต่ละร้านค้า
นี่ครับ ม
นะคะเขาก็จะมีส่วนร่วมก่อนแยกไว้ก่อนนะคะ
ีถังสีเขียวแล้วครับมีสีเขียวแล้วนี่นะครับ นี่เตรียมคัดแยกเศษอาหารแล้วครับสำหรับร้านกระเพาะปลาน้ำแดงร้านนี้ครับ
แยกแต่เศษอาหารจานไม่ทิ้งนะคะ
นี่ ใช่ครับ
จานก็ยังเก็บไว้ใช้ได้นะคะเจ้าหน้าที่ของทางร้านก็จะมาจัดเก็บแต่ขยะเศษอาหารต่างๆก็จะแยกประเภทออกมาเพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการด้วยค่ะ
ก็ผู้ว่าก็นะครับท่านผู้ว่าก็ให้กำลังใจที่ฝ่ายรักษาความสะอาดด้วยนะครับที่ดูแลพื้นที่อยู่ตรงนี้ก็ท่านผู้ว่าให้กำลังใจว่าต่อไปนี้ก็จะทำงานสะดวกมากขึ้นแล้วเนาะ ลดขั้นตอนไปหนึ่งขั้นตอนนะครับในเรื่องของขยะเศษอาหารแล้ว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะต้องขอบพระคุณนะคะทุกร้านค้าในศูนย์อาหารด้วยนะคะที่มีส่วนร่วมจริงๆในการแยกขยะเศษอาหารนะคะเราเชื่อว่าหลายท่านเริ่มต้นที่บ้านแล้วแล้วก็วันนี้เป็นการตอกย้ำนะคะว่าการเริ่มต้นของท่านนั้นกทมนั้นให้สัญญาว่าเราไม่เทรวม
เอาละฮะแล้วก็ยังไม่เห็นน้องแสนดีนะครับคุณผู้ชม
ครับ
นะคะ
หลายท่านบอกว่าแยกไปเดี๋ยวกทมก็ไปเทรวมในรถขยะอีกคราวนี้ทุกท่านจะนะครับได้รับทราบว่าเราไม่เทรวมแน่นอนครับ
เนชั่นเช็คอินฮะ
ใช่ค่ะใครจะโดนเทไม่เป็นไรแต่วันนี้ขอให้มั่นใจกทมไม่เท
เนชั่นเช็คอิน
เทรวม
รวมค่ะ
ขอบคุณนะครับแม่ ใช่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  Hawker Center ต้องทำให้ดีอ่ะ
ร้านนี้นะคะร้านข้าวแกงรสเด็ดแหมอาหารน่ารับประทานทุกๆอย่างเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านรองสานนท์กันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะ ว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอย่างไรบ้างนะฮะ
ไม่ใช่เฉพาะร้านค้านะครับ
พี่เอของ
เป็นไง
ที่
เราฮะ
ครับสวัสดี
น้องๆหลายๆ
เรื
ทุกท่านนะ
คนนะครับที่มา
่องงาน
ครับ
รับประทานอาหารที่ศูนย์อาหารสวนลุมพินีแห่งนี้ก็ยังมี
Miss Universe ไม่เคยพลาดนะฮะสำหรับพี่เอของเรา
ก็เป็นหน้าที่ครับ
คัดแยกเศษอาหารนะครับที่ถังขยะถุงสีเขียว
หน้าที่ต้องมาต้อนรับนางงาม
ให้กับทางกรุงเทพมหานครด้วยเป็นการเริ่มต้นโครงการในวันนี้ไม่เทรวมนะครับเศษอาหาร
แอดมินจะไม่ให้พี่มาก็คงไม่ได้ นะเป็นหน้าที่ของเรา วันนี้ไม่ใช่แล้ววันนี้เป็นงานรณรงค์ทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเรื่องไม่เทรวม
เทใส่ถังสีเขียวนะครับ
เริ่มต้นที่ตัวคุณแยกขยะเศษอาหารออกจากขยะทั่วไปนะคะต้องบอกว่าทำวันนี้เพื่ออนาคตค่ะและมั่นใจได้ว่ากทมแยกขยะจริงเพราะเราไม่เทรวมค่ะ
ไม่เทรวมนะครับ แล้วก็พอดีคุณแอนนาเนี่ย เขาสนใจเรื่องนี้ด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นพนักงาน ของเรานะครับ ก็เลยมาช่วยรณรงค์กัน อ่ะ ดูอาจารย์กันดีกว่า
ครับเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่สร้างภาระให้ลูกหลานของเราในอนาคตเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืนนะครับแบบยั่งยืนอย่างที่ท่านผู้ว่าชัชชาติต้องการเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ทิ้งภาระให้กับรุ่นต่อไปเราจะเริ่มทำกันตั้งแต่วันนี้นะครับอย่างที่รุ่นที่แล้วทำให้เราอย่างเช่นต้นไม้ต่างๆที่เติบโตมาในสวนแห่งนี้เนี่ยก็คือรุ่นที่แล้วเขาปลูกไว้ให้เราวันนั้นเรากำลังจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับลูกหลานรุ่นต่อไปด้วยนะครับ
โอเคฮะเดี๋ยวเราเดินไปหาพี่สานนท์นะฮะ ไปหาพี่สานนท์กันดีกว่าฮะ จำไม่ได้อ่ะแต่จำหน้าได้แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเจอที่ไหน จำไม่ได้
วันนี้นะคะท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะและท่านผู้บริหารรวมถึงน้องแอนนาเสืองามเอี่ยมนะคะก็ได้นะคะเยี่ยมชมนะคะการคัดแยกขยะเศษอาหารภายในศูนย์อาหารของเรานะคะซึ่งต้องบอกว่าตัวของน้องแอนนาศรีงามเอี่ยมเนี่ยท่านน้องเป็นเรียกว่าเป็นครอบครัวของกทมเป็นลูกหลานของชาวกทมจริงๆนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องก็ปฏิบัติงานอยู่ในฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะสำนักงานเขตตลิ่งชันเพราะฉะนั้นน้องก็จะมีความเข้าใจมีความผูกพันแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะและวันนี้ก็จะตอกย้ำค่ะให้กับพี่น้องประชาชนและทุกท่านนะคะเมื่อท่านแยกขยะจาก
วารินเหรอ อ๋อจำได้แล้วครับ ครับได้ครับ มืดไป อ๋อ เดี๋ยว ถ่ายแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
ที่บ้านแล้วโดยเฉพาะขยะเศษอาหารนะคะมั่นใจ
คุณอัดครับ
เอาละ
ได้
พี่
ฮะคุณ
ว่า
ดาวครับมี
ผู้ชมฮะเรากำลังมองหาท่าน
กทมไม่เทรวมค่ะ
Green Influencer ของเราครับคุณอัดอัชวัฒน์นะครับนี่คือ
รองสานนท์กันอยู่ซึ่งเราก็ยังมองไม่เห็น
Green Influencer ของเรานะครับที่รณรงค์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้รับปากนะครับว่า
นะฮะตามหาน้องแสนดีก็ไม่เจอ งั้นเดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศโดยรอบฮะ
ค่ะ
เราจะท่านจะร่วมโครงการไม่เทรวมของเราร่วมรณรงค์กับทางกรุงเทพมหานครด้วยคุณอัดอัชวัฒน์นะครับ
ใช่ค่ะ ท่านที่มาร่วมกิจกรรมกับเราวันนี้ขอเสียงอีกสักทีนะคะ100ท่านลูกเพจของแฟนเพจ Facebook กรุงเทพมหานครพร้อมกัน3ครั้งค่ะ
ไม่เทรวม ไม่เทรวม ไม่เทรวม
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเส้นทางนะคะนำร่องในพื้นที่3เขตค่ะ
วิทยาครับวิทยาของไม้นะครับ
ใครคนที่ใคร
ผู้อำนวยการส่วนบริการจัดการสิ่งของและสิ่งแวดล้อมนะครับท่าน ก็จะมีระบบเราจะมีระบบสามระดับนะครับระดับแรกคือเริ่มแยกขยะสองประเภทก่อนง่ายๆก็คือขยะเศษอาหารกับขยะทั่วไปนะครับก็ที่วันนี้จะเริ่มเปิดตัววันแรกครับท่าน ระดับที่สองก็จะมีการส่งเสริมให้องค์กรต่างๆในเช่นโรงเรียนอาคารต่างๆในเขตนะครับแยกขยะตามแนวทาง Zero Waste Program เลยนะครับเอาของจุฬา Zero Waste มาเป็นแนวทางปฏิบัติด้วยนะครับท่านครับแล้วก็สุดท้ายคือตั้งจุด drop off ในจุดต่างๆเช่นห้างสรรพสินค้าปั๊มน้ำมันหรือว่าอาคารสำนักงานเขตหน่วยงานราชการต่างๆก็จะมีจุด drop off รับพลาสติกรับรีไซเคิลเพื่อที่จะให้มีช่องทางการรับขยะรีไซเคิลได้หลายช่องทางมากขึ้นครับท่านแล้วก็วันนี้เรามีเขตนำร่อง3เขตนะครับจะขออนุญาตให้แต่ละเขตนำเสนอครับท่านครับเขตปทุมวันครับเชิญครับ
ปทุมวัน
นั้นขอผัก อันนี้เขตปทุมวันนะครับท่านแขวงบางใหม่นะครับจะมี3เส้นทางครับท่าน อันนี้คือแถวจุฬาลงกรณ์16นะครับเป็นเส้นทางหนึ่งอันนี้คือคราบพลาสติกและอันนี้คือคราบที่อันนี้คือหนึ่งรถที่รถ1คันจัดเก็บนะครับก็รถที่จัดเก็บก็คือใช้รถ5 ตันนะครับเก็บ ถังขยะสำหรับเศษอาหารโดยเฉพาะหรือว่าก็จะมีรถอีกคันหนึ่งที่เก็บเฉพาะเศษอาหารด้วย
เวลาเป็นไงอ่ะ
เวลาที่ปกติเขาเก็บก็ประมาณเวลาเดิมครับอาจจะ
ไล่เป็นสองคันอย่างนี้เหรอ
คันแรกอาจจะเก็บประมาณ2 ทุ่ม แล้วอีกที่จะเส้นทางอาจจะเก็บตี 1ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเก็บ2รอบ ขอเชิญเขต
พญาไทค่ะ
พญาไทครับ
พญาไทค่ะ เดินพญาไทเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ในส่วนของเขตพญาไทของเราจะมี3เส้นทางนะคะเส้นทางที่1ก็อยู่บริเวณ3เส้นทางนำร่องนะคะพหลโยธิน2 4 6นะคะอยู่ในเส้นทางที่1เส้นทางที่2จะอยู่ช่วงซอยอารี4เหนือแล้วก็พหลโยธิน7นะคะเส้นทางที่3จะเป็นสาลีรัชวิภาคแล้วก็อินทามระ1 ถึง 3นะคะในส่วนทั้ง3เส้นทางเนี่ยจะประกอบด้วยร้านอาหารนะคะแล้วก็มีชุมชนบางส่วนหนึ่งแล้วก็บริษัทใหญ่ๆนะคะอาคารสูงอยู่ส่วนหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็ครอบคลุมหลายๆประเภทนะคะ
น้องแถมเลยค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะโอเคโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยมันง่ายกว่าเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ค่ะมณีวันศรีสวัสดิ์นะคะผู้อำนวยการเขตหนองแขมนะคะสำหรับจุดนำร่องของเรานะคะก็คือเรื่องถนนเพชรเกษมนะคะระยะทางรวมไปกลับรวม10 กิโลเมตรนะคะกลุ่มเป้าหมายก็คือสถานประกอบการห้างร้านทั้งหมดรวมถึงอาคารสถานที่รวมถึงธนาคารด้วยนะคะทั้งหมด ค่ะหาบเร่แผงลอยด้วยนะคะรวมแล้วก็จากการที่เราได้ดำเนินการมาขออนุญาตนะคะก็คือมีการนัดทิ้งเนี่ยจาก 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มแล้วก็จะมีรถไปเก็บตอน 5 ทุ่มนะคะ รวมที่จะเก็บได้โดยเฉลี่ยอยู่ณขณะนี้ที่เราจะเก็บได้เองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลแต่ว่าก็จะมีสถานที่บางส่วนอย่างเช่นบิ๊กซีเขาจะแยกโดยของเขาเองหลังจากเราไปขอความร่วมมือให้ร่วมโครงการนี้เขาก็แยกออกไปก็อยู่ที่ประมาณ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดถามว่าทำไมไม่ทำทั้งหมดพร้อมกันเลยทีแรกคือแนวคิดของ Design Thinking เลยฮะมันเริ่มมาจาก Empathize ก่อนเข้าใจปัญหาใช่ไหมแล้วก็ Ideate ออกไอเดียก็ define ปัญหา Ideate สุดท้ายต้องทำ Prototype ก่อนทั้งที่เราทำอยู่สามเขตที่ทำ Prototype เอาให้มั่นใจก่อนว่าทำได้จริงถูกต้องเอาปัญหามาแก้ให้หมดแล้วค่อยสเกลถ้าเราสเกลทีเดียวเลยเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดคราวนี้ก็ไปตามหลักวิชาการแล้วคือต้อง prototype ก่อนทำแบบจำลอง3เขตแต่เอาจริงเอาจังก็ต่อไปก็เป็นตัวชี้วัดเลยผมว่าแต่ละเขตต้องแข่งขันกันในการแยกขยะให้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคิดว่าทำได้ไหม
ทำได้แน่นอนค่ะ
โอเคนะครับต้องช่วยกันนะครับเพราะว่ากทมทำคนเดียวไม่สำเร็จเราทำกลางน้ำต้นน้ำประชาชนต้องร่วมมือกันแล้วเดี๋ยวปลายน้ำเรื่องการกำจัดเนี่ยไม่มีปัญหาถ้าแยกมาได้และอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือถ้าเราแยกขยะปุ๊บเนี่ยรถขยะเนี่ยไม่ต้องไปจอดแยกขยะคือบางทีจะเห็นว่ารถขยะเนี่ยวิ่ง 50% จอด 50% เพราะคนที่อยู่ท้ายรถต้องไปแยกขยะถ้าเราแยกขยะมาเลยเนี่ยรถขยะจะวิ่งได้เยอะขึ้นก็จะสามารถเก็บขยะได้ถี่ขึ้นด้วยซ้ำเพราะมันจะแก้ปัญหาในองค์รวมเลยก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับขอบคุณพี่ๆเขตทุกคนนะที่ช่วยกันทำให้เป็นจริงนะครับทำฝันให้คนกรุงเทพเป็นจริงนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ผมว่าภายในไม่กี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะสเกลทุกเขตเลยและสุดท้ายทั้งกรุงเทพจะแยกขยะทั้งหมดครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับโอเค
เอาละครับคุณผู้ชมนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศกิจกรรมนะเวลานี้นะครับคุณผู้ชม
ครับและในบูธต่อไปครับผมกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับรับมอบถุงขยะและถัง
แน่
ขยะแยกประเภทแห้งประเภทเปียกจากผู้สนับสนุนใจดีครับคุณทวีจุลศักดิ์ศรีสกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทที่แชร์อินดัสเทรียลจำกัดครับคุณอัครวินศิรวัฒนวาทผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัททีมแขกอินดัสเทรียลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายปันสุธรรมและเจ้าของแบรนด์ฮีโร่ครับ
The Voice ก็มาฮะ เอาละคุณผู้ชมก็และนี่คือบรรยากาศณเวลานี้นะครับ ก็ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมนะฮะคำมั่นสัญญาจากกรุงเทพมหานครเมื่อประชาชน ขอความร่วมมือประชาชนทุกๆท่านร่วมด้วยช่วยกันในการแยกขยะ
ถุงขยะดำถุงขยะใสจำนวน 10,000 ใบถุงขยะสีเขียวจำนวน 16,000 ใบถังขยะ 120 ลิตร
แล้วกทมจะสัญญาว่าเราจะไม่เอาขยะที่คุณแยก
12 ใบ
ไปเทรวมกันนะฮะคุณผู้ชมครับ
ถังขยะประเภทแห้งประเภทเปียกจำนวน 2 ชุด
ก็ร่วมมือร่วมใจกันฮะ
4 ใบ เพื่อสนับสนุนการคัดแยกขยะของชุมชนกรุงเทพมหานครในโครงการ
ฝากอีกหนึ่งแรงเชียร์แรงใจนะร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่เทรวมขอเสียงปรบมือให้กับ
ทำให้เมืองกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกๆท่านนะฮะสวัสดีครับ
บริษัทคิงแท็กอินดัสเทรียลด้วยนะครับ
เอาละฮะคุณผู้ชม
นี่ดูสีถุงขยะนะคะคุณผู้ชมเพจอาจารย์ชัช
วิทยาเอ้ย
ค่ะ
ชาตินะคะ
ต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะรับมอบเครื่องกำจัดขยะเศษอาหารเป็นปุ๋ยภายใน
ฮะแล้ว
24 ชั่วโมงนะคะโดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการย่อยขยะเศษอาหารจากผู้สนับสนุนใจดีค่ะคุณณัฐการ
ครับ
ครองวิทยานันท์กรรมการผู้จัดการบริษัทโอ๊คลินประเทศไทยจำกัดนะคะจำนวน 3 เครื่องด้วยกันนะคะเพื่อนำไปใช้ใน 3 เขตพื้นที่นำร่องโครงการไม่เทรวมคือเขตประทุมวันพญาไทและเขตหนองแขมค่ะ
เลยว่าขยะเปียกกับขยะอื่นๆอย่างเงี้ยต้องใช้ถุงสีอะไรเห็นเขาประชาสัมพันธ์เมื่อกี้บอกว่าขยะเปียกนะคะที่จะเอาต้องไปแยกไม่ให้เทรวมเนี่ย
เป็นเครื่อง กำจัดเศษอาหารเป็นปุ๋ยภายใน 24 ชั่วโมงนะคะปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ขยะเปียกรู้สึกว่าจะต้องใช้ถุงใบสีเขียวนะคะก็คือสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ระดับครัวเรือนเลยแล้วก็
ครับเรียกว่าตอนนี้นะครับบ้านไหนมีถุงสีเขียวอยู่ด้านหน้าบ้านนี่ถือว่านะครับอินเทรนด์สุดๆนะครับเพราะว่าไม่เทรวมกับกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
ขยะอื่นๆนะคะประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่ขยะเปียกรบกวนคุณผู้ชมนะคะในฐานะประชาชนรับผิดชอบร่วมกันค่ะทิ้งลงในถุงสีดำแล้วก็เอาไปใส่ที่รถขยะแล้วพี่ๆเขาก็จะแยก
ค่ะ
ที่รถเก็บขยะกทมให้
โอเคฮะทั้งนี้ทั้งนั้นฮะจิตใจมาก่อนฮะแค่แยกขยะถุงอะไรก็ได้ฮะ
ขอเสียงปรบมือให้กับบริษัทโอ๊คลินประเทศไทยจำกัดด้วยนะคะที่ร่วมดูแลสิ่ง
แต่ถ้าเป็นสีก็จะช่วยให้คนเก็บขยะ
ใช
แวดล้อมนะคะเรียน่เชิญท่านสื่อมวลชนนะคะจุดต่อไปนะคะเรียนเชิญบริเวณหน้ารถเก็บขยะประเภทใหม่ของเราเลยนะคะ
ทำงานได้ง่ายขึ้น แต่อย่างแรกจิตใจเราก่อนนะแยกขยะ ถ้าเราไม่มีถุง สีไม่เป็นไรก็แยกขยะกันก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับเรียนเชิญเลยครับ
โอเคคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะฮะในโอกาสหน้า นะครับและเดี๋ยววันนี้เราจะหยุดการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้เพราะกิจกรรมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเช้านี้
จุดต่อไปเลยครับเดี๋ยวเรานะครับเราจะ
ก็หวังว่าวันจะเป็นวันอาทิตย์ที่มีความสุขสุดสัปดาห์ของทุกๆท่านนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือสัญลักษณ์ไม่เทรวมนะครับทำมือแบบนี้
ยังไม่ตัดฮะยังไม่ตัดคุณผู้ชม
เราจะไม่เทรวมแล้วต่อไปนี้เราจะคัดแยกขยะเศษอาหารออกจากขยะทั่วไปครับใส่ถุงสีเขียวนะครับสำหรับขยะเศษอาหารครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรา
เรียนเชิญท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะ
พบกันใหม่นะฮะในโอกาสหน้าแล้วเดี๋ยววันนี้ขออนุญาต
เรียนเชิญท่านนาสัญญานะคะแล้วก็คุณพ่อสมชายนะคะที่
ลาไปก่อนสวัสดีครับ